แม่ซาวเล่าประกัน วันนี้จะมาแนะนำการเช็คสิทธิ์ทุกกรมธรรม์ด้วยตัวเองง่ายๆด้วย LINE แอปพลิเคชัน เพียงเราเปิดแอป LINE เข้ามานะคะ ที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่าคปภ.เลื่อนไปตรงคำว่าบัญชีทางการนะคะ ก็จะเจอคปภ.รอบรู้ ให้เรากดปุ่มเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีข้อความจากคปภ.เด้งเข้ามาที่ LINE ของเราเปิดเข้าไปในข้อความกดปุ่มลงทะเบียน หลังจากนั้นเนี่ยระบบจะให้ส่งรูปหน้าบัตรประชาชน หลังบัตรประชาชนพร้อมกับเซลฟี่หน้าบัตรกับตัวเรานะคะ เมื่อเราส่งเอกสารครบถ้วนแล้วเนี่ย ก็กดปุ่มยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นคำขอลงทะเบียนจะใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมงก็จะแจ้ง กรมธรรม์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นประกันรถ ประกันบ้าน ประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุต่างๆ เข้ามาในแอปของเราทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะ